สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมน้องทีขอทีเดียวนะครับ ก็วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ก็มากับเพื่อนๆเราครับ แก๊งสี่ช่านะครับผม ก็มีเพื่อนตั๊ก
สวัสดีครับผม
ครับ จากช่องตั๊กซังนะครับ แล้วก็เพื่อนจินดาจากช่องจินดาชาแนล
สวัสดีครับ
แล้วก็น้องมอสพาชมป่าชมเขา
ครับผม สวัสดีครับ
ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆผมด้วยนะครับผม
ครับผม
วันนี้เนี่ยเราจะมาต่อเติมห้าง แล้วก็จะมาทำเตาแล้วก็ทำอาหารกินบนห้างในป่าเลยนะครับ
คนอยู่ปอเกี่ยวปอเลย
นี่แล้วก็
นี่เรา
อันนี้จอบกับกระป๋องไว้ขนดินนะครับ แล้วก็สังกะสี สังกะสีของเราเนี่ย เราจะไปปูเป็นพื้นนะครับกันร้อนนั่นแหละครับ โอเค เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องเดินทางก่อนนะ เดี๋ยวจะมืด โอเค ไป ก็ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะฮะ ก็ต้องระวังนะ ลื่นนะ จะล้ม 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 <laughs> ล้ม ล้ม คุณตั๊กทำไมไม่คว้าผมมาไว้อะ ผมสไลเดอร์เลย ก็ลื่นนะครับผม โอเค ใกล้จะมืดแล้ว เราต้องรีบทำเวลานะ เพื่อจะต้องหาฟืนอีก แล้วก็เราต้องใช้เวลาทำเตาของเราอีกด้วยนะครับ ก็ไป
โอ้โหร้อนมากเลย
ถึงแล้ว
อบอ้าวมาก
ร้อนเนี่ย เหงื่อเริ่มออกอะ ก็เพื่อนตั๊กก็เดินมาหอบเลย
ไปเราเดินทางนี้
เย้
ให้พี่ๆชมห้าง
ก็ห้างก็จะอยู่นู่นเลย เห็นไหมครับ นู่น นู่นเลย ห้างสูงนะครับ
ผมจริงๆอะทางมันเดินสบายนะ
ใช่
แต่ว่ามันไกล
มันไกลใช่ครับผม ก็เราต้องทำเวลาอีก เพราะเราต้องทำเตาหาฟืนอีก
เราเดินขึ้นมานี่ก็เป็นชั่วโมงเลยนะ
ใช่ แต่ถ้าเราช้าเนี่ยมันจะมืด เราจะทำอะไรลำบาก เดี๋ยวเราจะกินข้าวมืดแล้วเนี่ย โอเค ถึงห้างแล้ว
ทุกคนถึงห้างแล้วนะ
ก็นี่ก็จะเป็นห้างที่ผมมาทำกับพ่อนะครับ เนี่ยเราก็จะขึ้นไปทำเตาข้างบนนะครับผม
นี่ก็เป็นไม้ที่เคยตัดไว้นะ
ใช่ อันนี้เราจะต้องมาต่อเติมนะ แต่ว่าเราทำไม่ทันนะ เพราะว่ามันอยู่สูงจะทำลำบาก สูงไหมครับพี่ๆ อันนี้ตอนที่เรามาครั้งที่แล้วอะ เรามาครั้งที่แล้วอะมันไอ้นี้นะ มันมืด มองไม่เห็นห้างแบบไอ้นี้เลย แต่ให้ไปดูใกล้ๆดีกว่า เราจะอยู่ข้างล่างห้างแล้วก็ถ่ายกันไปข้างบน หมดแล้วครับ นี่ก็อย่างเงี้ย อันนี้เป็นร่องห้วยนะครับ นี่ห้างผมอยู่ข้างบนนู่น โอ้ย ระวัง ระวัง นี่
เก็บกระเป๋าก่อนไหม
ใช่ เราต้องเก็บกระเป๋าก่อน เดี๋ยวเราต้องเตรียม อันนี้ก็ทางขึ้นนะครับผม
พี่ขอไปขอดูก่อนได้ปะ
ไปดิ เดี๋ยวเราขึ้นมาก่อนนะ ระวังนะ บันไดก็คลาสสิกด้วยนะ เดินขึ้นมาเลย เราหยิบต้นไม้ต้นนี้ขึ้นมา
เดี๋ยวอยู่ข้างบนช่วยเราสังกะสีนะ แบงค์ไผ่อะ
มาพี่ ไปทีละขั้น ทีละขั้น
ส่งมา ส่งมา ส่งมา
เออ ไปเข้าไปของเชือกเลย
ขึ้นมา อ่ะ ไปลองก่อน หนักมากเลย มันโยกนะเนี่ย ครับ ก็ตอนนี้เราก็มาถึงบนห้างเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฟ้าก็ใกล้จะมืดแล้วนะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราก็จะนั่งพักก่อนสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะไปแยกนะ ทำหน้าที่ จินดาก็ต้องหาฟืนไปกับน้องมอส ส่วนผมกับเพื่อนตั๊กเนี่ย เราจะทำเตา เราก็จะขุดดิน คนหนึ่งอยู่ข้างบน คนหนึ่งอยู่ข้างล่าง เราจะขุดดินแล้วก็ทำเตาไว้บนห้างนะครับ เราจะทำอาหารกินกันอีกครับ โอเค ไป ก็ตอนนี้เพื่อนตั๊กกำลังตัดไม้ไผ่นะครับ เพื่อจะไปกั้นให้ดินไม่ถล่มนะครับ ไปแล้วกั้นไว้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ก็ส่วนผมก็เดี๋ยวจะต้องไปขุดดินนะครับผม
โอเค ที
โอเค
ดึงเลยเพื่อน
โอ้ย กระเป๋าแป๊บหนึ่ง ชึบ โอเค ก็ตอนนี้เนี่ยเราได้ไม้ไผ่มาแล้วนะ เพื่อนตั๊กก็กำลังขึ้นมา โอเค เราจะทำเตากันนะ เดี๋ยวจะมืดนะ นี่ก็ อุ้ย จะ 2 ทุ่มแล้ว แป๊บเดียวเอง
แต่ไม่เป็นไรทุกคน คืนนี้เรามีเวลาทั้งคืน
ทั้งคืนนะ โอเค ตอนนี้เพื่อนตั๊กเนี่ยจะตัดแต่งไม้นะเพื่อเราจะทำเป็นเว้า ทำสี่มุม อ๋อเพื่อนตั๊กนะครับ
เนาะ
เสร็จปั๊บก็เราก็จะต้องขุดดินต่อ โอเค
ร้อน
ร้อนนะ
ร้อนมาก
เดี๋ยวไต่ไว้ไต่ไว้ไต่ไว้ ไต่ไว้แค่แค่
จะตัดออกหน่อยนะ
ใช่ โอเค ครับตอนนี้ก็เพื่อนตั๊กของเราเนี่ยก็ ทำโครงเตาไว้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราต้องไปช่วยกันขนดินนะเพราะว่าต้องใช้ดินเยอะพอสมควรนะครับ
ใช่เดี๋ยวเตรียมนี้นะ
ใช่ใช่โอเค โหมืดแล้วนะ โหมองอะไรไม่เห็นเลย
จริงๆไม่ค่อยอยากจะลงไปนะแต่ว่ามันยังไม่
ยังไม่เสร็จเราต้องรีบทำเนี่ยตอนมันก็ไม่ได้ดึกมากเลยโอเคปะ
เออรีบทำ ใช่
พร้อมยังเพื่อนตั๊ก
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมนะเพื่อนตั๊ก
พร้อมพร้อม
นี่ ก็ พร้อมนะเพื่อนตั๊ก
พร้อมพร้อม
โอเค ก็ แป๊บนึงนะ เชือกนี้ไม่ต้องแกะนะเทเสร็จแล้วก็หย่อนลงมาเลย ดึง อ่ะดึง ค่อยๆนะอย่าให้มันแกว่งเนี่ย
อ่ะรับนะ
ปล่อยลงมาแล้วกระป๋องมันไม่ได้หนักเออสวย
นี่คุณตามกูได้
ใช่
เอาเลยมันนักดึง ค่อยๆนะอย่าให้มันแกว่งเนี่ย
เต็มแล้วเอาไหนอะ ไปขึ้นไป
หนักนะ
โอ้โหโคตรหนักเลย
หนักนั่นเนี่ยเต็ม
เฮ้ย
เฮ้ย มีเสียง
เฮ้ยรีบขึ้นมารีบขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ได้ยินเสียงเดิน
คนเดิน
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว
เร็วขึ้นมาขึ้นมา พี่ตักเร็วเสียง
เสียงอะไร
เสียงเหมือนคนเดินในป่านั่นเลย เร็ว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 
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปไหนต่อ
เฮ้ยรีบขึ้นมารีบขึ้นมา
มาขึ้นมาก่อนมาขึ้นมาก่อน
เฮ้ย
ไปไปรีบขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมา เมื่อกี้ได้ยิน
เมื่อกี้ได้ยินเสียงเดินในป่า
โทรศัพท์พี่อยู่ไหน
มาทางไหนวะ
ไม่รู้กล้องจับเสียงได้ปะ
กี่โมงกี่ทุ่มแล้วเนี่ย
จะ 4 ทุ่มแล้วนะดึกแล้วอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาไปเก็บ
เขาไปเก็บปล่อยไว้ก่อน
เมื่อกี้เนี่ยเพื่อนตั๊กกับเพื่อนจินดาเนี่ยบอกว่าได้ยินเสียงคนเดี๋ยวได้ยินเสียงตัวอะไร ผมกับน้องมอสอยู่ข้างล่างเนี่ย ก็เลยรีบขึ้นมาก่อนนะ นี่ได้ดินเต็มแล้วนะ แต่มันไม่รู้เนี่ย เพื่อนจินดาไม่รู้จะถ่ายติดเปล่าไม่รู้แต่
ไม่รู้เสียงมันจะติดหรือเปล่านะ
เสียงเดิน
แต่ว่าได้ยินเสียงกล้องกลางวันในป่าฝั่งนู้นเลยนะ
ใช่ ก็ ตอนนี้เตาเราเนี่ยเสร็จแล้ว
โอ้พอดีเลย
พอดีเลย โอเค
โชคดีมากเลย
ตอนนี้ก็เพื่อนพีกับ
ใช่
น้องวันเนี่ยรีบขึ้นมานะใช่ครับเป็น
เมื่อกี้เนี่ย
จากป่านะ
ใช่ใช่น้องมอสก็ตกใจผมก็ตกใจลืมไฟฉายไว้ข้างล่างตอนนี้ไม่กล้าลงไปนะ
เดี๋ยวเราเอาเสียงมันหาย
เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะช่วยกันดูตอนนี้
เดี๋ยวเราต้องรีบก่อไฟก่อนนะ
ใช่ก่อไฟก่อนแล้วค่อยลงไปเก็บไฟฉายดีกว่า ตอนนี้ก็เอาตอนนี้เนี่ย เตาของเราเนี่ยเรียบร้อยนะโจอย่างดีเลยแต่เราเผื่อยายด้วยนะเพราะเราต้องต่อเติมฝ้าฝั่งนู้นด้วยเพราะจริงๆกองไฟกองเนี้ยมันต้องไปอยู่มุมนู้นเลย
ใช่
แต่ว่าตอนเนี้ยได้แค่นี้เราต้องทำแค่นี้ไปก่อนเพราะเราหิวแล้วเนี่ยเราต้องรีบก่อไฟทำอาหารก่อน
ใช่
โอเคไป
ตอนนี้ก็เพื่อนทีกับ
ใช่
น้องวันเนี่ยรีบขึ้นมานะ มันเป็นเสียงดังจากป่านะ
เมื่อกี้เนี่ย ใช่ใช่น้องมอสก็ตกใจผมก็ตกใจลืมไฟฉายไว้ข้างล่างตอนนี้ไม่กล้าลงไปนะ
นู้นนะทุกคน
เดี๋ยวเรา
รอเสียงมันหายกันนะ
เดี๋ยวเราจะช่วยดูตอนนี้
โอเคเดี๋ยวเราต้องรีบก่อไฟกันนะ
ใช้กรอกไฟก่อนแล้วค่อยลงไปเก็บไฟฉายดีกว่า
ครับผม
ตอนนี้ก็เอาตอนนี้เนี่ยโอเคไป
ใช่ ก็เราต้องรีบก่อไฟกันนะทุกคนตรงนี้จริงๆเตาเราต้องไปไว้ฝั่งนู้นนะแต่ว่าตอนนี้เรายังต่อเติมตรงนี้ไม่เสร็จ
ใช่
เราก็ต้องโอเคเรารีบก่อไฟกัน
กรอกไฟ
ครับผม
ปล่อยไว้ก่อน
เมื่อกี้เนี่ยเพื่อนตั๊กกับเพื่อนจินดาเนี่ยบอกว่าไม่ยินเสียงคนเดี๋ยวได้ยินเสียงตัวอะไร
เดี๋ยวนะ
ผมกับน้องมอสอยู่ข้างล่างเนี่ย ก็เลยรีบขึ้นมาก่อนนะ นี่ได้ดินเต็มแล้วนะ แต่มันไม่รู้เนี่ย เพื่อนจินดาไม่รู้จะถ่ายติดเปล่าไม่รู้แต่เสียงมันอยู่ข้างล่าง
ไม่รู้เสียงมันจะติดหรือเปล่านะแต่ว่าได้ยินเสียงกล้องตรงมันในป่าฝั่ง
ได้ยิน เสียงเดินคนเมื่อกี้
<sighs> ใช่ใช่
นู้นเลย
ก็ ตอนนี้เตาเราเนี่ยเสร็จแล้ว
โอ้พอดีเลยนะ
พอดีเลย โอเค ก็ตอนนี้เนี่ย <coughs> ดึกมากนะก็ตอนนี้เพื่อนตั๊กกำลัง ก่อไฟนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะไม่กล้าลงจากห้างกันสักคนเลยนะ
ใช่ครับผม
ขนาดจะเปิดฉี่เปิดปัสสาวะนี่เราต้องฉี่บนห้างนะครับผม
ปัสสาวะ ใช่ครับผมไม่มีใครกล้า
ก็ความลำบากจินดานี่ก็ต้องลำบากหน่อยนะครับเพื่อน
ลำบากเลยไม่เป็นไร
ลำบากนะครับเพราะเป็น ครึ่งมนุษย์ไม่ใช่
ครึ่งคนครึ่งมนุษย์ใช่ไหม
<laughs> ครึ่งคนครึ่งมนุษย์
แต่ว่า
โอเค
ก็รู้จักกันตั้งแต่เด็กแล้วแต่ว่าถ้าเราฉี่เราก็ต้องบอกกันแล้วก็หันไปอีกทางหนึ่งนะทุกคน
เราก็ให้เกียรติกันนะ
ใช่ครับผม
เราไม่ใช่ว่าจะทะลึ่งตึงตังนะครับ
ใช่ใช่ครับเราต้องให้เกียรติกันนะ
ทะลึ่งไม่ได้นะ ใช่ทำแบบนี้เนี่ยมันจะ
ไม่ดีนะ
ส่อถึงสันดานแล้วนะถ้าจะมาพูดอะไรแบบนี้ก็
ใช่
ดักคอไปนิดหนึ่งนะครับผม
ก็โอเคทุกคน ไฟเราเดือดแล้วนะตอนนี้เราก็จะทำอาหารกินนะก็เป็นอาหารเมนูสุดพิเศษทุกคน
โชว์หน่อยดิเรามีอะไร
แล้วเดี๋ยวให้เดี๋ยวไอ้ฉานะ
เดี๋ยวอิจฉานะ
มาม่าทุกคนแล้วก็เดี๋ยว
ครับ ปะป๋องนี่ครับผมไม่มีใครมาเป็น
แฟบ สปอนเซอร์นะ
สปอนเซอร์นะครับเราก็กินกันอยู่แล้วครับ
22 บาททุกคน
อืมครับผม
ก็ช่วงนี้เป็นช่วงซับจางทุกคนก็เลย
สับจาง
กินแบบนี้ก่อนนะ
ใช่
ก็3คนแต่ว่าต้องบอกว่าในป่าเนี่ยอร่อยมากทุกคนถึงเป็นแค่มาม่าก็เถอะ
อร่อย ครับในป่านี่ก็กินเนื้อกันเองก็น่าจะอร่อยนะฮะ
อร่อยทุกอย่าง
<laughs> หยอกครับโอเคไป
ไปเดี๋ยวเรามาต้มน้ำก่อนทุกคน
ครับ ครับก็ตอนนี้เนี่ยเพื่อนตักของเราก็ก่อไฟติดแล้วนะครับก็จะ กำลังจะต้มน้ำร้อนเพื่อกินมาม่านะครับผมอย่างที่บอกไปช่วงนี้ช็อตก็ต้องกินแต่มาม่ากับปลากระป๋องนะครับผม
ครับผม
ก็เพื่อนตักนี่ก็มี เด่นในงานนี้เป็นพี่ใหญ่ของเรานะครับผม
ผมก็มาม่าทุกคนซับจางทุกคน
ใช่มาม่าครับซับจางครับผมซับจางไม่พอก็พอก็จางด้วยนะครับผม ก็ เราก็จะถ่ายอะไรมานี่ก็น่าจะมีแต่มาม่านะ ก็คลิปนี้เนี่ยมันจะยาวเกินไปนะ ผมก็ขอจะตัดบทไว้แค่นี้ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวความจำเครื่องมันจะเต็มแล้วทีนี้ถ่ายคลิปอื่นมันทำไม่ได้ ก็ต่อไปเนี่ยเราก็จะทำต้มน้ำร้อนกินข้าวเสร็จแล้วก็เราก็จะคุยอะไรก็เข้านอนนี่แหละ แต่คลิปนี้เราก็จะตัดจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็เจอกัน EP หน้านะครับ มี EP 2นะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย